มาแล้ว CPU Intel Core Gen สิบสอง ปรับปรุงใหม่หมด เปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนสถาปัตยกรรมใหม่หมดนะครับ เพื่อที่จะมาทวงบัลลังก์คืน งานนี้ผลการทดสอบไม่ธรรมดาครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ไม่รอด Apple M วัน Max ยังโดน คิดดูครับ Core ไอ ห้า หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค ผลการทดสอบออกมาดีกว่า Core ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด ผมพลาดหัวข่าวแบบเมื่อกี้นี้จะมีใครโกรธผมไหม <laughs> นะฮะ ต้องขออภัยนะ คือจริงๆ ไม่ได้จะเข้าข้าง Intel แล้วก็ไม่ได้จะต่อว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen หรือจะเป็นหอกข้างแคร่ให้กับ Apple M วัน Max นะครับ แต่ผลการทดสอบหลังจากการเปิดตัวออกมา Benchmark มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ส่วนใช้งานจะเป็นจริงหรือไม่ เดี๋ยวได้ของจริงมาผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ Intel ก็ได้จัดงาน Architecture Day นะครับ แล้วก็ถือโอกาสเปิดตัว CPU รุ่นใหม่ล่าสุดเลย นั่นก็คือ Intel Core Gen สิบสอง นะครับ ตัวนี้จะมีรหัส codename ของสถาปัตยกรรมว่า Alder Lake นะฮะ เป็นการปรับปรุงใหม่หมดเลย หลายคนจับจ้องรอดูว่าการกลับมาครั้งนี้ของ Intel หลังจากเพลี่ยงพล้ำไปนะครับ ลงมา สิบ นาโนเมตรไม่ได้นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้มี สิบ นาโนเมตรแค่ตัวเดียว แล้วตัวที่เหลือก็ยังเป็น สิบสี่ นาโนเมตรอยู่เลยนะ ใครใครเคยดูนาโนเมตรของเราไม่เท่ากัน <laughs> ไปไปดูตรงนั้นอีกทีนึง อันนี้พูดคร่าวๆนะครับ ทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี Ryzen ก็มาแรงมาก โอ้โห Zen สอง Zen สาม มา โอ้โห สถาปัตยกรรมคือดีขึ้นเยอะ จนกระทั่งไล่แซง Intel ไป ทุกคนก็จับจ้องดูว่า Intel Core Gen สิบสอง เนี่ยจะกลับมาได้อย่างผู้ยิ่งใหญ่หรือไม่นะครับ งานนี้ Intel ก็เลยคิดว่าอะไรที่มีอยู่ตอนนี้นะ จัดเต็ม เรียกว่าไม่ต้องดึงเชงกันละ ใส่เข้ามาสุดๆ เพื่อกู้หน้าคืนก่อนนะครับ Alder Lake จึงเป็น CPU ที่ใส่ทุกอย่างที่ Intel จะใส่เข้ามาได้ เริ่มต้นจากโครงสร้างสถาปัตยกรรม CPU ก่อน แต่เดิมนะครับตระกูล เอ็กซ์ แปดสิบหก ทั้งหมดเนี่ย CPU เนี่ยทุก core ทุกแกน มันจะมีขนาดเท่ากันและก็ทำงานแบบเดียวกัน ทุกแกน จะเป็น สี่ แกนสมอง แปด แกนสมองอะไรก็ว่าไป ไม่เหมือนทางฝั่ง อาร์ม ทางฝั่ง CPU ชิปเซ็ตบนมือถือ ฝั่งนู้นยังมี Big Little อ่ะแกนเล็กแกนใหญ่ที่อาจารย์สุประเดชเรียกแกนเสมียนแกนขุนพลใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็น Alder Lake เนี่ยมันมีความคล้ายกับทางฝั่ง mobile มากขึ้น ก็คือ Intel บอกว่าคราวนี้เรามาด้วยสถาปัตยกรรม core แบบไฮบริด เป็น Hybrid Architecture ก็คือแต่ละ core เนี่ยมันจะมี core เล็กกับ core ใหญ่ core เล็กเนี่ยเขาเรียกว่า Efficient Core ส่วน core ใหญ่จะเรียกว่า Performance Core ทั้งสองแกนตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดและมีความเร็วมีประสิทธิภาพไม่เท่ากัน แต่จะสลับการทำงานกันนะนะครับ ยกตัวอย่างที่เขาเปิดตัวมาตอนนี้ก็มีอยู่ สาม รุ่นเนาะมี Core ไอ ห้า หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค แล้วก็ Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค สามตัวนี้มี core ไม่เท่ากัน แล้วก็มีวิธีการเรียง thread ที่ไม่เหมือนกันด้วย พอเป็น E core Efficient กับ Performance นะ core เล็กกับ core ใหญ่ ลักษณะการทำงานมันไม่เหมือนกัน และ Speed Clock กับการ Boost ก็ไม่เท่ากันด้วย เรียกว่ามันปรับแต่งได้ละเอียดมาก ยกตัวอย่างเรื่องแรกก่อนนะครับ อย่างตัว Core ไอ ห้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ ศูนย์ เค ตัวนี้มี สิบ แกนสมอง สิบ แกนเนี่ยแบ่งออกเป็น Performance Core หก แกน แล้วก็ Efficient อีก สี่ แกน เวลาจับออกมาเป็น thread ในการทำงานนะครับ มันได้แค่ สิบหก หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ สิบ แกนทำไมออกมาเป็น สิบหก thread ทำไมไม่เป็น ยี่สิบ thread ก็เพราะว่าไอ้แกน E core เนี่ย มันไม่สามารถแตกออกมาเป็น Hyper Thread ได้ มันจะมีแค่ Performance Core หก แกนที่ หก หก เป็น สิบสอง แล้วบวกอีก สี่ เป็น สิบหก นะลักษณะการคูณมันจะแปลกๆ ซึ่งจะทำให้คนงงนิดนึง อย่างที่คุณนบ Extreme ไอ ที เขาบอกว่าอะไรเอ่ยแปดบวกแปดเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตัวนั้นนะคือ Core ไอ เก้า หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เค มี สิบหก แกนสมอง แบ่งออกเป็น E Core แปด แกน แล้วก็ Performance Core อีก แปด แกน เวลาทำ Hyper Thread ก็เลยทำได้แค่ High ตัว Performance ก็คือ แปด แปด สิบหก บวกกับไอ้นี่อีก แปด ไอ้นี่ทำ Hyper Thread ไม่ได้เป็น ยี่สิบสี่ แปด บวก แปด จึงเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะแล้วพอมีแกนเล็กแกนใหญ่เนี่ยมันสามารถสลับการทำงาน มันทำให้แก้ปัญหาเดิมๆของทาง พี ซี ได้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเครื่อง พี ซี เนี่ยเวลาทำงานระดับสูงๆ อย่างเช่นเล่นเกม หรืองานที่ต้องประมวลผลสูงๆ ซี พี ยู วิ่งขึ้นไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยมีอะไรแทรกเข้ามาหน่อยนึงที่เป็นงานแบบล่างๆเลยนะ อย่างเช่นอะไร มีวิดีโอคอลแทรก มี notification เด้งเตือน มีแชทเข้ามา มีอีเมลใหม่เข้ามา สมมุติเราเปิดใน taskbar ทิ้งไว้ มันจะทำให้ความสามารถโดยรวมของเครื่องเนี่ย performance โดยรวมของเครื่องเนี่ย drop ทันที เพราะไองานเล็กๆ พวกนี้มันจะเข้ามาแทรกในแกนที่กำลังทำงานจี๊ดๆอยู่ แต่พอเป็น Intel Core Gen สิบสอง Intel บอกว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า Thread Manager Thread Manager ตัวนี้แหละ พอมีแกนใหญ่แกนเล็ก มันสามารถจัดแบ่งลำดับความสำคัญของงานได้ เรียกว่างานจะมาลักษณะไหน สมมติงานง่ายๆ สบายๆ เราเปิดดูหนังฟังเพลงธรรมดาเอา Efficient Core ไปใช่ไหมฮะ แต่พอเราเริ่มตัดต่อเล่นเกม หรือทำอะไรที่มัน performance สูงๆทำงาน ทรี ดี มันจะย้ายงานไปอยู่ที่ Performance Core แล้วพอ Performance Core กำลังรันอยู่แบบระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเมลแทรกเข้ามา มีเมล alert มาตึ้งตัว Thread Manager เนี่ยสามารถดึงเอา Efficient Core ที่มันว่างอยู่ ไปรับงานตรงนู้นแทนได้ทำให้speed โดยรวมของ Performance Core ไม่มี drop ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยทำได้เลยนะครับ บน เอ็กซ์ แปดสิบหก บน Windows เจอปัญหานี้มาตลอด คราวนี้ Intel เลยบอกว่า นี่ไงเรามีแกนเล็กแกนใหญ่แล้ว เรามีระบบ เอ ไอ ที่คอยจัดการแกนได้อีก นะฮะ แล้ว Intel ยังกลัวว่าผลงานทดสอบอาจจะออกไม่ดี โครงสร้างดีขนาดนี้แล้วนะครับ แต่ผลการทดสอบอาจจะยังสู้เขาไม่ได้ เราจัด Cache Level สอง กับ Level สาม Cache เนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยนะครับใน ซี พี ยู ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ผลิต ซี พี ยู ไม่ใช่แค่ Intel อย่างเดียว จะยี่ห้อไหนก็ช่าง เขาจะพยายามเรียงเป็น roadmap แต่ละปีแต่ละปีจะค่อยๆเพิ่ม Cache Level สอง Level สาม ทีละนิด เปิด gate ให้มันเยอะขึ้น ให้มันเป็น โฟร์ way บ้าง เป็น แปด ทางบ้าง วิ่งเข้าวิ่งออก เพิ่มจำนวนให้มันทีละนิดเพื่อให้มันเป็น roadmap แต่นาทีนี้ สถานการณ์ของ Intel ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นผู้นำได้ง่ายๆ จะแซงคืนยังไม่รู้เลยว่าจะแซงได้ไหม เพราะฉะนั้นงานนี้ไม่มียั้ง จัด Cache Level สอง Level สาม มาแบบเต็มที่ อัดมาเต็มๆ ยี่สิบห้า เมก สามสิบ เมก ใส่มาให้เยอะๆ แบบที่ไม่เคยให้มาก่อน <laughs> ให้เยอะให้เต็มที่ เพื่อที่จะไปสู้กับทุกคน ใช่ไหมฮะ แล้วตัว speed ก็น่าสนใจนะ อ่ะ อย่างตัว อ่า อย่างตัว Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค ตัวนี้นะครับ Efficient Core เนี่ย run ที่ speed นะ speed มันจะมี คือ ซี พี ยู แต่ละ core มันจะมี speed สอง speed ก็คือ speed ปกติกับ speed boost อ่า Turbo Boost นะ ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีของ Intel ถูกไหม E core ของ Core ไอ เก้า เนี่ย run ปกติ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ทำ Turbo Boost ไป สามจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ อ่า มันก็รับงานได้ระดับกลางๆเลยนะ ไม่ใช่งานระดับล่างอย่างเดียว แล้วทางฝั่ง Performance Core run ปกติที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แล้วพอ มี boost สุดๆ มีงานหนักๆเข้ามา Turbo Boost จะดันไปที่ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ยังไม่พอครับ Intel อ่ะเหมือนเหมือนกับมีประสบการณ์จากที่ผ่านมาเยอะ เราทำ ซี พี ยู ที่มี performance ดีมากๆ แต่ถ้าคะแนนผลการทดสอบการ benchmark ออกมาได้ไม่ดี แพ้ชาวบ้านเขา คนก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่า ซี พี ยู ตัวนี้แรงจริง Intel ก็เลยบอกว่านอกจากมันแรงมันมี performance มันทำงานได้เร็วแล้ว มันต้องเก่งในเรื่องของการทดสอบด้วย เวลาเขาทดสอบเนี่ยอย่าง Geekbench เขาจะทดสอบยังไงครับ Single Core กับ Multi Core ก็คือเอาแกนเดี่ยวที่เป็นแกนหลัก งานง่ายที่สุดเอามาวิ่งหนึ่งแกนก่อน แล้วก็ที่เหลือก็วิ่งเต็มทุกแกนเลย จะมีกี่แกนก็ช่างก็วิ่งกันแบบเต็มเหยียดเลย Intel คราวนี้ทำ Gen สิบสอง ออกมาเนี่ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะ เพราะว่าเวลา run โหมด Single Core นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัว Turbo Boost เนี่ยปกติ มันจะ run อยู่ที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ใช่ไหม แต่พอ run Single Core เพื่อการ test มันจะดันตัวเองมากกว่าเดิมจาก สี่จุดสอง กลายเป็น สี่จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ เอาสิ คราวนี้คะแนน Single Core Intel ก็เอา นะ Multi Core ก็วิ่งแข่งกันเลย Turbo Boost ก็เปิดเต็ม ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ สิบ แกน สิบหก แกนอะไรก็วิ่งกันเข้าไป แข่งกันเข้าไป ให้มันรู้ไปเลยว่าคราวนี้จะแพ้ ผลการทดสอบออกมานะครับ หลังจากเปิดตัวออกมาเล่าเรื่องเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่ไปเรียบร้อย มีหลายหลายเว็บเมืองนอก เอาไปทำ benchmark ออกมา ผลการทดสอบนะครับ อันนี้ดูมาจากเว็บ ซี พี ยู Monkey นะครับ คะแนนของ Single Core ตอนนี้ Gen สิบสอง ทั้ง สาม รุ่น รับอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม ไล่ลงมาเลยนะครับ Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค เอฟ มาอันดับ หนึ่ง หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค มาอันดับ สอง คะแนนเท่ากัน เพราะมันเป็น Core ไอ เก้า เหมือนกัน ตัวอันดับ สาม คือ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เอฟ และ K รับอันดับ สาม อันดับ สี่ ไป เจ็ดร้อยหกสิบแปด เห็นไหมครับ พอ speed ของ Single Core สามารถเพิ่ม Turbo Boost เพิ่ม speed clock เข้าไปได้ ทำให้ ซี พี ยู ทุกรุ่นของ Gen สิบสอง ขึ้นมาติดอันดับต้นๆหมดเลย แล้วเรียงกันไปเลยนะครับ ตัว Core ไอ ห้า ก็มาติดอันดับ ห้า นะฮะ เพราะว่าเขาต้องเป็นรอง เค เอฟ กับ K ตัว ไอ เจ็ด ไอ เก้า ทั้ง สอง ตัว สี่ ตัวนั้นนะฮะ ตัว Core ไอ ห้า ทั้ง เค เอฟ และ K เฉยๆ ก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน คะแนน Single Core เนี่ยต่างกันน้อยมาก เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะซื้อ ซี พี ยู Intel Core Gen สิบสอง มาใช้งานนะครับ ถ้าคุณงบไม่ถึง Core ไอ เก้า แล้วคุณใช้งานไม่ได้แบบเป็นสาย performance จ๋าๆ ไม่ได้รีดความเร็ว ซี พี ยู แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะบอกว่า Core ไอ ห้า ก็โคตรคุ้มแล้ว คุณดูคะแนน Single Core Core ไอ ห้า ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ Core ไอ เก้า ได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ต่างกันนิดเดียวเอง แสดงว่า Single Core ก็ทำงานได้ดีแล้วสำหรับ Core ไอ ห้า นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ในคะแนน Single Core ด้วยกันเนี่ย Intel Core ไอ ห้า เนี่ยทำคะแนน Single Core ได้ดีกว่า Core ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด อีก Gen สิบสอง Core ไอ ห้า แรงกว่า Core ไอ เก้า Gen สิบสอง Gen สิบเอ็ด ซึ่งราคา ซี พี ยู มันต่างกันมากนะ ตอนนี้เขาบอกว่าราคาที่จะขายในประเทศไทยเนี่ย Core ไอ ห้า หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค เนี่ย ตัวนี้คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเทียบกับ Core ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด คุณต้องไปซื้อเท่าไหร่ สามหมื่นเก้าพัน มั้ง ผมจำราคาได้ไม่แน่ใจถ้าผิดขออภัยด้วย แต่คือตัวนี้คะแนนเยอะกว่า Single Core เยอะกว่า หนึ่งร้อย คะแนน Core ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด ได้ หกร้อยห้าสิบ มันคือสิ่งที่ Intel บอกว่า ก็เราไม่ได้เตรียมการนี่ ตอนนั้นเราไม่ได้ทำแบบนี้ พอเราทำแบบนี้เราก็ได้คะแนนดี แต่ performance ก็ต้องดีด้วย ไม่ใช่คะแนนอย่างเดียว คือการทำ benchmark เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเอาตัวเลขมาแข่งกันแล้วก็ชนะ ไม่ไม่ไม่ มันส่งผลถึงการใช้งานจริงด้วย แสดงว่าแค่งานเล็กๆเนี่ยคุณก็เร็วขึ้น เพราะว่า Single Core มันก็รีดความเร็วได้ขนาดนี้แล้ว ใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูตัว Multi Core บ้าง Multi Core นะครับ ตอนนี้ถ้าพูดถึงหัวตารางนะ ยังสู้ Threadripper เอ เอ็ม ดี Ryzen Threadripper สามเก้าเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้ อันนั้นเขายังยืนอยู่อันดับหนึ่งของ Multi Core คือ ส หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คะแนน รองลงมาคือ เอ เอ็ม ดี EPYC นะครับ สี่ รุ่นเลย แล้วก็ Threadripper Pro สามเก้าเจ็ดห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ Threadripper สามเก้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ สามเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ ลงมาอีกทีหนึ่งคือต้องเป็น Intel Xeon ถึงจะสู้ได้ Intel Xeon สามหนึ่งเจ็ดห้า เอ็กซ์ แล้วก็ยังเจอ Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ อีก Intel Xeon อีกหลายตัว มาจนถึงตรงเนี่ยประมาณอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันดับ สิบสาม หรือ สิบสี่ นี่แหละ นับไม่ถูก Intel Core ไอ เก้า สิบสอง หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค เอฟ มาในคะแนน หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ ถามว่าตัวนี้แซง Ryzen ตัวไหนบ้างนะครับ ผมผมไม่ได้พูดตอนต้น คือไม่ได้พูดพล่อยๆ แซง Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ อ่านะครับ ตัวนี้ได้คะแนนสูงกว่านะครับ แซง Xeon ด้วย แซง Intel Xeon ตัวเอง แซง Ryzen เก้า สามเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วค่อยมาเป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ รับคะแนนต่อมานะครับ ไล่ลงมา มีตัว เอ็ก อี นะ Core Core ไอ เก้า Gen สิบ เอ็ก อี ตัวนี้ติดอันดับแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งยังถือว่าทำงานทำทำคะแนนได้ดีอยู่นะครับ ส่วนตัว Core ไอ ห้า หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค กับ เค เอฟ เนี่ย ได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ เจ็ดพันกับสิบสี่ คะแนน ซึ่งก็ยังสูงกว่า Ryzen เก้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สูงกว่า Threadripper หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สูงกว่า Intel Core ไอ เก้า Gen สิบ Gen สิบเอ็ด สูงกว่า นี่แหละครับ นี่คือประสิทธิภาพของ CPU Intel Core Gen สิบสอง นะครับ เขาจะมากับ Socket อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่า Socket หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ใช้กับเมนบอร์ดที่เป็นชิปเซ็ต แซด เก้าหกศูนย์ ขึ้นไป รองรับ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ได้สูงสุดถึง สี่พันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็รองรับ ดี ดี อาร์ สี่ ด้วย แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะไม่สามารถใช้แรม ดี ดี อาร์ สี่ คู่กับแรม ดี ดี อาร์ ห้า บนบอร์ดเดียวกันได้ มันจะไม่มี คุณต้องเลือกไปเลยว่าตอนคุณจะซื้อ Intel Gen สิบสอง ซึ่งเขาจะมีทั้งเมนบอร์ดที่เป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ กับแรม ดี ดี อาร์ ห้า ถ้าแรม ดี ดี อาร์ สี่ คุณจะได้ เอ็กซ์ เอ็ม พี เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ซึ่งคุณจะ boost แรม คุณจะคุณจะ overclock แรม คุณจะดัน speed แรมขึ้นไปได้ถึง สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วถ้าไม่อยากได้ ดี ดี อาร์ สี่ ก็ข้ามมา ดี ดี อาร์ ห้า เลยนะครับ แรมก็จะแพงขึ้นไปอีก step หนึ่ง นะฮะส่วนเทคโนโลยีการผลิตยังคงเป็น สิบ นาโนเมตรอยู่ เพราะว่า Intel ยังรอเครื่อง เอ เอส เอ็ม อาร์ รอการงานจ้าง ที เอส เอ็ม ซี ยังไม่สามารถผลิตระดับ เจ็ด ระดับ ห้า ได้ แต่เห็นไหมครับว่า สิบ นาโนเมตร เปลี่ยนโครงสร้างใหม่หมด ยัดทุกอย่างเท่าที่มีแบบใส่สุดๆ Intel ก็กลับมาทำคะแนนได้ดี แต่จะได้รับความนิยมในท้องตลาดจะยืนยาวในระยะท้องตลาดได้หรือไม่ อันนี้ต้องดูต้องดูว่า สัดส่วนการตลาดของ Ryzen เอ เอ็ม ดี จะขยายตัวต่อได้หรือจะหยุดหรือจะลดลง เพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าสิ่งที่ Intel พยายามทำอยู่ตอนนี้จะสู้ได้ไหมนะครับ ส่วนคะแนนอ๋อลืมไปเขาบอกเอาแล้ว M วัน Max อ่ะมีมีมี benchmark ที่ไป test กับ M วัน Max นะครับ ก็ชนะเหมือนกัน <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้อุปโลกขึ้นมานะครับ คือเมืองนอกเขา test มา ผมก็ไม่ได้ test เอง เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโน้ตบุ๊กหรือว่ามีฮาร์ดแวร์ตัวไหนที่สามารถ ใส่ Gen สิบสอง แล้วเดี๋ยวมา test ให้ดูได้ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้เริ่มต้น Core ไอ ห้า หมื่นต้นๆ Core ไอ เจ็ด ผมไม่แน่ใจน่าจะไปหมื่นปลายๆส่วน Core ไอ เก้า น่าจะไปนู่นเลย สองหมื่น กว่า สามหมื่น กว่านะครับ รอดูสรุปราคาหน้าร้านอีกทีหนึ่ง วันนี้มาแจ้งข่าวให้ทราบก่อนว่า Gen สิบสอง มีอะไรดีบ้าง
ล้ำหน้าโชว์